วันนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้วเหล่าบิลิเบอร์ทั้งชาวไทยและต่างชาติแห่มารอต้อนรับซุปตาร์วัยทีนจัสติน บีเบอร์ที่เดินทางมาถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกที่บริเวณสนามบินดอนเมืองกันอย่างแน่นขนัด แม้จะไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อ แต่นักร้องคนดังได้เดินมาถ่ายรูป พร้อมกับแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด แถมยังทวีตข้อความขอบคุณบิลิเบอร์ชาวไทยที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยการมาเมืองไทยครั้งนี้เพื่อเปิดคอนเสิร์ตใหญ่จัสติน บีเบอร์ Believe Tour สองพันสิบสาม โดยยังพาปู่และย่ามาพักผ่อนด้วยละค่ะ และวันนี้เมื่อปีที่แล้วกานต์ วิภากรก็เปิดใจทางโทรศัพท์กับนายตะเทนเป็นครั้งแรก หลังสร้างมหากาพย์แชร์กันไปมาระหว่างอดีตสามีเสก โลโซผ่าน เฟซบุ๊ก โดยการเปิดใจว่าพฤติกรรมของสามีเหมือนเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ก่อนเข้ารับการบำบัดอาการติดยาที่สถาบันธัญรักษ์ เธอจึงตัดสินใจหอบข้าวของออกจากบ้าน เพราะหวั่นโดนเสกทำร้ายร่างกาย ซึ่งหลังเปิดศึกถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลนานเกือบปี สุดท้ายทั้งคู่ก็จดทะเบียนหย่าเป็นครั้งที่สองเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ